เดี๋ยวผมจะพามาดูกล้องวงจรปิดของ vstarcam อีกรุ่นหนึ่ง เป็นโมเดล CG49L เป็นกล้องภายในราคาถูกใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ถ้าบ้านใครไม่มีเน็ตเนี่ย กล้องใส่ซิมตัวเดียวจบๆนะครับ ซื้อซิมการ์ดใส่นะครับ ก็สามารถดูออนไลน์ได้ทั่วประเทศนะ อยู่ต่างประเทศก็สามารถรีโมทเข้ามาดูกล้องได้ แค่ใส่ซิมการ์ดนะครับผมถ้าบ้านใครไม่สะดวกติดเราเตอร์นะครับ ติดไฟเบอร์ ติดเน็ตไฟเบอร์นะครับ สายไม่ถึงหรือมีปัญหาในการติดอินเทอร์เน็ตนะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ เป็นกล้องใส่ซิมการ์ดนะ นี่มีช่องใส่ซิมการ์ด ใส่เมมโมรี่การ์ด ปุ่มรีเซ็ตนะครับ แล้วก็นี่เสียบไฟเลี้ยงด้านหลังนะ ใช้ไฟแค่ 5 โวลต์เองประหยัดไฟด้วยนะครับ คุยตอบโต้กล้องได้ มีทั้งระบบไฟ LED กับอินฟราเรดทำงานแยกกันนะครับ ความคมชัด 3 ล้านพิกเซลหมุนได้ ใช้ดีเลยแหละตัวนี้เป็นกล้อง vstarcam ใส่ซิมภายในนะครับ ที่ใส่ซิมก็สามารถดูออนไลน์ได้ทันทีนะครับ ใช้งานง่ายนะครับผม รุ่น CG49L นะครับ กลางคืนเนี่ยถ้าสมมุติเราเปิดไฟ LED เป็นภาพสีได้ด้วยนะ ตัวนี้คุยตอบโต้กล้องได้ แค่ใส่ซิมการ์ดทุกอย่างจบเลยนะครับ ตัวนี้แค่ใส่ซิมการ์ดก็ดูออนไลน์ได้ทันทีนะ ใช้ดีด้วย ราคาไม่แพงนะครับ เสียบไฟเลี้ยงแค่เส้นเดียว เป็นไฟ 5 โวลต์ ตัวกล้องไม่กินไฟด้วยนะครับ ก็สามารถดูได้ทันที ใครที่ติดไว้ส่องดูผู้สูงอายุเนี่ย ผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ ถ้าไม่มีเน็ตบ้านนะ เท่าที่ผมเจอเนี่ย ผู้สูงอายุจะไม่ชอบใช้เน็ตบ้าน จะไม่ชอบติดเน็ตไฟเบอร์ จะไม่ชอบติดเน็ตบ้านนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตบ้านก็นี่เลย ตัวเลือกอีกรุ่นหนึ่งที่ใส่ซิมการ์ด เป็นตัวเลือกอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แค่ใส่ซิมการ์ดไม่ต้องไปใช้ Wi-Fi บ้านให้ยุ่งยากนะครับ ใส่ซิมก็สามารถดูออนไลน์ได้เลย แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยสามารถแชร์ได้ไม่จำกัดนะครับ เข้ามาดูได้พร้อมกันไม่เกิน 4 คนนะครับผมเป็นความคมชัด3ล้านพิกเซล ดีคุยตอบโต้ได้ มีครบทุกฟังก์ชันเลย ใครสนใจสั่งซื้อกล้องรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ CG49L นะครับ ตัวนี้ราคาหลักร้อย